ต่อจากพระคุณเจ้าแล้วขอ เชิญแม่ออกขาวนะครับ วันนี้ได้รับความเมตตาจากพระครูสมุ ไพฑูรย์จัตตาลโยเจ้าอาวาสวัดกลางโพชัย เลขานุการเจ้าคณะอำเภอมหาชนะชัยคำเขื่อนแก้วขอวังฝ่ายธรรมยุทธ์ ได้เป็นตัวแทนพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณวินัยสุนทรเมธี หลวงพ่อบัลลังก์เจ้าคณะอำเภอคำเขื่อนแก้วมหาขอวังฝ่ายธรรมยุทธ์ ได้ให้เกียรติ มาร่วมงานฌาปนกิจศพคุณแม่คำพุทธ
ตัวใจเยอะนี่
ขอเรียนเชิญแม่ออกขาวนะครับ
มันสิ เบิ่งเด้อ บานนี้ใส่ทาง22เด้อ 34เด้อ มาทั้งมหา
ต่อจากพระคุณเจ้าแล้วขอ เจ้าภาพก็ต้องขอขอบคุณ ผู้ที่นำพวงหรีดมาเคารพศพคุณยายคำพุทธโพกฎ นะครับ ก็ประกอบไปด้วย ชาวบ้านผักบุ้ง คุณโฉมศรีสุดางามศรีเทพฤทธิ์ คณะครูโรงเรียนชุมชนดงแคนใหญ่ โรงเรียนสมเด็จพระญาณสังวร โรงเรียนบ้านนาลู โรงเรียนกุดชุมวิทยาคม โรงเรียนลุมพุกวันครู 2503 สมาคมผู้ประกอบวิชาชีพครูอำเภอคำเขื่อนแก้ว คณะเพื่อนร่วมรุ่นคำเขื่อนแก้วชนูปถัมภ์รุ่นที่ 12 ผู้อำนวยการสมยศคุณครูศิรินยาใบคำ พันตำรวจโทชัยปัดปอพาน คุณพรทิพย์สร้อยเงิน พระครูบุญวัดโสพลเจ้าอาวาสวัดประชาอุทิศ คณะญาติญาติ จากอำเภอเลิงนกทา ครับอันดับต่อไปก็ขอกราบเรียนเชิญ แขกผู้มีเกียรตินะครับ วางดอกไม้จันทร์ ตัวแทนวัดนะครับที่เดินทางนำพระคุณเจ้านะครับ จากสำนัก วัดป่าต่างๆ และก็วัดป่านะครับ มารับ บริจาค